ผมเพชรเอกชัยครับ
อืมครับ
เดชเพชรศรีทองครับ
ชื่อเก่าเราชื่อ
ชื่อปังปอนครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็ยี่สิบก่อนนะครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดชเพชรครับ
ออกมาซ้อมที่เดชเพชรแล้ว มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ก็ มีพวก เนี่ยครับ
ก็คือพวกน้องๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่
นี่ครับ ครับเดลิทองเพชรที่เหลือยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบเอ็ด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้มาฝีมือครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับพิเศษสุข
ใช่ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยไม่รู้จักเลยครับ
คือ ไม่รู้จักด้วยแล้วเพิ่งเจอกันมาไฟต์แรกเลยไฟต์นี้
ครับ ใช่ครับ
ถ้าได้ศึกษาเกมมาต่อยไหม
ไม่เคยเห็นเลยอะ
หาไม่เจอ ก็เลยไม่รู้ว่าเขามวยแบบ
ในยูทูบก็ไม่เจอเลยครับ
หาไม่เจอเลยเลยไม่รู้ว่าเป็นมวยแบบไหน
ใช่ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็คอยไปแก้มือเที่ยวครับมวยอะไรครับ
อืมก็ดูกันบนเวทีเนาะเขามาแบบไหนค่อยๆแก้ตรงนั้นเอาเลย
ครับ ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นเราเจอกับ
ปลุกเสก
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับแพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้ออกพลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะเกินอีกประมาณปอนด์นึงครับ
อืมก็คือเหมือนว่าวิ่งยามเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ได้ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิด
แจ้งเกิดครับ
ต้องเกิดแล้วนะเราพลาดมากี่ไฟต์แล้วที่ต่อยมาตั้งแต่เปิดมาเนี่ย
ใช่ครับ พลาดมา สองไฟครับ
สองไฟต์ติดเลยอันนี้คือไฟต์ที่สามต้องไม่พลาดแล้วล่ะ
ต่อยมา ครับไฟไฟที่สี่ไฟนี้
ไฟต์ที่สี่อืมแต่ก็ไม่พลาดแล้วนะต้องเกิดแล้วนะ
ต้องเกิดแล้ว
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณหกเจ็ดสิบครับ
เราคนจังหวัด
ชนะครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ